สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเสือหิวกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาชวนเพื่อนๆทำผัดผักกาดขาวใส่เต้าหู้ไข่สำหรับวันนี้นะคะ วัตถุดิบของเราก็มี นี่แหละค่ะ ผักกาดขาวค่ะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็หั่นเป็นท่อนค่ะ ก็จะมีเต้าหู้ไข่ กุ้ง ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็ผ่าเส้นดำหลังกุ้งออกด้วยนะคะ ในส่วนของเครื่องปรุงเนี่ยก็จะมีน้ำปลา น้ำตาลทราย ซอสหอยนางรม พริกไทยป่น กระเทียมสับ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วอย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราจะนำเต้าหู้ไข่เนี่ยไปทอดก่อนค่ะ พอน้ำมันเริ่มร้อนก็นำเต้าหู้ไข่ค่ะลงไปทอดก่อนเลย เราทอดให้เต้าหู้ไข่นะคะ เหลืองครบทุกด้านแบบนี้ค่ะ ค่อยๆกิ้ง เพราะเขาจะค่อนข้างนิ่มนะคะ และเละง่าย แต่ถ้าทอดแล้วเนี่ยเขาก็จะมีความแข็งนิดนึงค่ะ เต้าหู้ไข่เราก็เหลือง ใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะตักขึ้นมาพักไว้ก่อนเลยค่ะ นี่ค่ะ เขาค่อนข้างนิ่มง่าย เดี๋ยวเราตักพักไว้ก่อนเลย เพิ่งนะ เราใช้น้ำมันที่เราทอดเต้าหู้เมื่อกี้นะคะ มาผัดกันต่อเลยค่ะ น้ำมันร้อนแล้วค่ะ ใส่กระเทียมลงไปเลย กระเทียมเหลืองแล้วค่ะ ก็จะตามด้วยกุ้งค่ะ เดี๋ยวผัดให้กุ้งเขาสุกก่อนค่ะ กุ้งเริ่มสุกแล้วเราก็ตามด้วยผักกาดขาวเลยค่ะ เราก็มาปรุงรสชาติกันเลยค่ะ ก็จะมีซอสหอยนางรม ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำปลา น้ำปลาเราก็หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทราย นิดนึงค่ะ ถ้าใครไม่ทานหวานก็ไม่ต้องใส่ เดี๋ยวเราก็จะเร่งไฟขึ้นเลยค่ะ เพราะผัดผักกาดขาวเนี่ยเขาจะสุกง่ายค่ะ ตอนนี้ผักกาดขาวเราก็สลบแล้วค่ะ ผักกาดขาวเขาจะสุกง่ายค่ะ เพื่อนๆก็ชิมรสชาติได้ตามที่เราชอบเลยนะคะ ได้รสชาติตามที่เราชอบแล้วนะคะ ปิดท้ายเนี่ยเราก็จะโรยด้วยพริกไทยป่นค่ะจาน เต้าหู้ไข่ที่เราทอดไว้ค่ะใส่ลงไปค่อยๆคนเขานะคะ เดี๋ยวเต้าหู้ไข่จะเละ เนี่ยค่ะ ผัดให้เต้าหู้ไข่เขาโดนน้ำซอสของเราสักหน่อยค่ะ จะได้มีรสชาติ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราปิดแก๊สแล้วมาจัดใส่จานกันเลยค่ะ ทำง่ายๆเลยค่ะ เมนูนี้ไม่ยุ่งยาก เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดผักกาดขาวใส่เต้าหู้ไข่ก็เป็นหนึ่งเมนูที่วันนี้เสือหิวนำมาฝากกัน ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วอย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เสือหิวต้องขอขอบคุณมากและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ